เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีชาวไทยที่มีสระไอไม้มลายนำหน้านะฮะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Remnant นะครับผม โดยที่ผมเนี่ยจะตัดช็อตสนุกๆที่เราไปตีบอสกันมานั่นเองนะฮะ ส่วนวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมในคลิปกันเลยนะฮะ ไปกัน ทุกคนเมื่อกี้มันคือผีใช่ไหม
เดี๋ยวกูจะเอาหมาไปไล่กัดแล้วกัน
มันมี Stand ด้วย หมาเลย
Stand เหรอ ไอ้ก็โดน Stand ตีตายก็ยังบอกเขาว่าระวังตกไอ้เหี้ย Stand มา แบะ
<laughs> กิ้งตก
เดี๋ยวนะกูกดผิด เดี๋ยวขอลบแป๊บนึงเดี๋ยวรี
คนละ
skill ไฟแป๊บ
รี skill เดี๋ยว เอา skill อะไรไปดีวะ ผู้ใช้ Stand อย่างนี้ต้อง อะไรอะกระโหลกวะ
ต้องวิ่งหนีให้เร็วอะครับ
<laughs> ไหนนั่งใหม่นั่งใหม่ ไป เจอผู้ใช้ Stand ไปเลย
มันเดินอยู่เนี่ยเข้าช้าระวังตายนะไอ้เหี้ยทำไมกูเข้าไม่ได้
โอ้โอ้โอ้ Stand
เข้ามามันเกมมาดึงปืนหน่อย
เดี๋ยวมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
ไปหนึ่งไปหนึ่ง อ้า โดน Stand ตีตาย โอ้โห ดูวินวอล์กไป
ไอ้เชี่ยมีบล็อกมองไม่เห็นเหรอ โอ้โหโอ้ยผีหลอกผีหลอก ไอ้
ว้ายมันมาซ้ำด้วย
อันนี้ชื่อทีมอีเทอร์วะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว Hold on
มาแล้วครับ
ขลัก ไอ้สัตว์นี่ Stand
ว้าเปิดโดนแต่เขาจะตายเลยว่ะ
เออแตนตีกูทีเดียวหมอบเลย
เดี๋ยวช่วยเองเฮ้ย
แล้วมันอะไรยิงวะมันอะไรยิง
อ้าว อันไหนตัวจริงอันไหนตัวปลอมวะ
ไอ้ยังยิงเราปอมก็ยังยิงลูกกระสุนมาใส่เราเองไอ้ชิบหายเอ้ยเคาน์เตอร์เหรอ
นี่ตัวจริงอยู่นี่ว้าไปแล้วว้าไปแล้ว ผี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  Stand มา ยิง
อะไรอ่ะกูรอดู
ระวังตก
ไป
อ๋อยิงพวกข้างนี้รถเลือดบอสยิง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 
อ๋อยิงวิญญาณลดเลือดด้วยเหรอ
โอ้ยอะไรอ่ะ
หน้าเขียวเลยกู
โอ้ยใครมันใส่แฟดวะ
เฮ้ยมาอยู่ฝั่งนี้
ไปหาใครอ่ะ ไปหาใครวะ
มาหากูมาหากู
หากูนี่แหละไอ้
ว้า
อ๋อ
ก๊อฟมาดึงก๊อฟมาดึงเร็ว โอ้โหมันปีนขึ้นมาเพียบเลยเพื่อน มึงปลุกเร็ว
Stand ไอ้เหี้ยปกติ Stand มันต้องมีอันเดียวไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยนี่ Stand เป็น10เลย
ๆโอ้ย
อ้ามันว่าใส่
กูเอง
มันว่าใส่อ้าจะตก
กูนี่
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ไอ้ก๊อฟปลุกเกมเร็ว
ไอ้แก้วมึงตื่นเลยนี่
เกมมาปลุกปืนเร็วเกมมาปลุกปืนด่วนๆมาปลุกด่วนๆ
พวกเอง พวกเองเร็วเร็วอย่างวะ อะไร
เริ่มตกปลุกกดอี ไอ้ Stand มันมีแฟลชด้วย
อืม
โอ้โห มันไปดูแล้ว ว้า <laughs> มันว้าใส่ Stand ข้างหลังอ่ะ
กูหนีมันดาวอีกแล้ว
กูเพิ่งดาว
ไปดิเกมไปปืนไปดึงก๊อฟเอง
มันไม่เก็บจะเก็บเอง
โอ้โหเป็นฝูงเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห Stand ดูวอลดู ข้างหลัง
อ๋อ อะไร
มันเข้าหลังมันเข้าหลัง Stand Stand ดูเลือดสู้ไม่ไหว เฮ้ย Stand มา Stand มา
ทำไมเพื่อนเป็นสีขาววะคืออะไรวะทำไมวะ
ภาพลวงตาเกมภาพลวงตา
ของกูของจริง
เฮ้ย Stand อ้า combo เดียวจะตาย ไอสัตว์แล้วหายไปด้วยไอ้เหี้ยกุนตีนจัด
ไป ของกูนี่
กูวิ่งลัดไม่ได้ด้วยนะ
โอ้โหเพียบเลย โอ้
โอ้โหก้อนวิญญาณ
นี่ตัวจริงมันอยู่นี่ตัวจริงมันอยู่นี่ไอ้
ว้ายมันตีกู
จัดไปหนึ่งชุดจัดไปหนึ่งชุด มึงช็อตบ้างสิวะ
เอาบินอีกแล้ว
แยกชั่วโมงการบินมึงสูงเลยไอ้สัตว์
ยิงไอ้ข้างเนี่ยยิงข้างเนี่ยยิงข้างนี้มันทำ damage ได้
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
พ่อมึงเป็นแอร์โฮสเตสเหรอไอ้สัตว์บินยังเลยเนี่ย ยิง
โอ้ยกูตกโอ้ยอย่า
ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
แต่มัน
ย
หมดแล้วชุบใครไม่ได
ไม้่
ไม่นะ
ชุบปืนคนไหนวะปืนคนไหนวะปืนคนไหนวะ
ปืนคนที่นอนอยู่ คนแรกเก็บมาเร็วเก็บอยู่ไหน
คนไหนอะคนแรกคือคนไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเนี่ยปืน
ว้า
โอ้
<laughs> อย่ามาชาร์จพลัง
เดี๋ยวปืนจะรีบ
ปืนชุบต่อปืนชุบต่อ
กูมาต่ออีกแล้วเพื่อน
ว้าย กูจะฆ่ามันกูจะฆ่ามัน
คลา
ก๊อฟฟื้นอยู่คนเดียว ก๊อฟนายต้องฆ่ามาให้ได้นะเพื่อน ก๊อฟมาดึง
เดี๋ยวหมดเอ้ยมีอยู่ในปืนวะ
ก๊อฟมึงต้องมาดึงกู
ตื่นเร็ว
เออดึง
บ็อกซิ่งก่อนเพื่อน
นายต้องรีบปลุกเกมนะ
โอ้ย
โอ้ขับไล่ผี
ไปฆ่าบอสฆ่าบอสฆ่าบอส เอาบอสฆ่า
กูโดนสแตนมันชนหน้าปุ๊บโดน damage เลยอ่ะ
อุตส่าห์จนตั้งนานแสนนานมาตายเพราะเพื่อน
เหี้ยตัวนี้
คนไง
ไอ้เหี้ยชุบกันให้ยับยับเลยไอ้สัส ไปไอ้สัสเอาไหม
ไหน revive speed กู up ก่อนละกัน
ยอดนักปลุก
หมดแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยน skill เปลี่ยน skill ลืมเปลี่ยน
ไอ้
skill
revive speed แล้ว 75% เองอะ
กูร้อยอ่ะ
<laughs> กูได้15กูขาดอีก5พอจะเต็มอะ
เปลี่ยน skill ก่อน ไอ้ skill ระเบิดอยู่ไหนวะระเบิดเมื่อกี้เอ้า skill หาย
skill pentacle เหมือนจะช่วยไหมวะป้าหนึ่งนะ
ไม่ค่อยกับ
ไอ้พวกเงาถ้าเราฆ่ามันมันจะยิงกระสุนใส่เรา
เออ
เออมันเดินทะลุโล่ได้ไหมวะไอ้พวกเงาเนี่ย
รู้ดิ
เดิน
เอาอะไรไปดีวะ ป้าหนึ่งนะ
น้ำตาไหล
<laughs> ทำไมวะซึ้งอ่ะ
อ๋อขนจมูกอยู่
<laughs> เย่ เอาหมาไปด้วยเลยแล้วกันอะทั้งหมาทั้งหัวกะโหลกมา ว่าไป summon 4 ตัวเลยมาแล้วนักอัญเชิญ เฮ้ยใครจะเข้ารีบเข้าด้วย
น้ำตาไหล
เอาแล้วกูไม่ได้เลือกมาเอาชิบหาย
อ้าว แล้ว skill ทำไม skill เปลี่ยนไปเองอ่ะ
จำได้ว่าเลือกอีกปืนแล้วนี่
skill เปลี่ยนเองเฉย เอาเปลี่ยน skill ให้เองอีกแล้ว
<laughs> สุดยอด
นี่เอากูกด skill นั้น โอ
<laughs>
้
ไปดิไปดิมาดิ
จบอ่ะกำลังเล่น skill Stand แน่
ไป
ไหลพรากเลยก๊อฟ
ไปเลย summon the Megalodon
ว้าย
ว้าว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 
ไหนมันวะ
เรือเกม ไปไหน
โอ้ยพอยิงปุ๊บมีกระสุนสวน
เพราะไอ้พวกนี้ไง เคาน์เตอร์
โอ้ว้าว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  ดราก้อนชาร์จจะหมด อ้อ
ยิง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 หน่อยยิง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 อยู่นี่
โอ้ยทำไมมันยิงสวนมาแล้วก็มองไม่เห็น
ตีสามสเต็ปอ่ะกูสาวกูหลบคนละ
เฮ้ ยแต่ละคนอย่าพึ่ง
มันว้าไปแล้วเกล มันโผล่ขนาด
บอกว่า
โอ้ยมันว้าหายไปด้วย ข้างหลังโอ้โหข้างหลังเป็นร้อยเลยแก้ว ข้างหลังเป็นพันเลย
เอามาปลุกกู
ตื่นตื่นตื่นกด E ดิ ไป
ทุบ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 
ไปดึงไปดึงไปดึง
โอ้
<laughs> มันบินขึ้นไปแล้ว
ตอนนี้รีบปลุกทุกคนซะ อยู่ไหนวะ ตัวจริงมาอยู่ไหนวะ
จริงมันจะมีแสงแฝงเลย
อยู่นั่น
อันนี้หรือเปล่าวะนี่ตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงอยู่นี่
เออนั่นแหละ
ไปสัตว์
ไล่ใครวะ ไอ้เคมานี่แล้ว
ไปไอ้สัตว์ไอ้ประยุทธ์ <laughs> วาย ไอ้เชี่ยกูโดนประยุทธ์ตี
มันตีกูถึงกูมันตีถึงกูได้ไงวะ
มันตีทะลุ
เชี่ยฮิตบ็อกกูกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ เอามาดึง
โอ้ยเชี่ยมันทิ้งลูกระเบิดมาให้กูด้วย
อ่ะดึงก๊อประวังข้างหลังยิงมันยิงมันดิเห็นหัว
ไหนข้างหลัง
นู่นไง
โอ้โห โอ้โหข้างๆ
ยิงแล้วว้าย
มันกำลังรวมพลังกัน ผมกระดูกยิงมัน
แต่มันวะ
นี่หน้ากูเลยหน้ากูเลย
โอ้ย ว้าทำไมกูโดนหลงไม่ได้อะแล้วกูโดนตีตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ากูเลยหน้ากูเลย ว้าย
โอ้
อ้าว
เบิร์ดยิงโอ้เจ็บเจ็บ ไอ้ยังโดนปืนยิงยับหน้า
อุ้ยตรงกูอ่ะ
เอ้ยมันโอ้โหสแตน เอ้ยเอ้ยเป็นร้อยเลยเป็นร้อยเลย ผีผีผี
เนี่ยกูเจอ ตอนที่มันใช้ skill ผีอะไอ้สัสโอ้ยกูเลย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงอยู่กับกูจะเห็นอะไรกูโดนดักสองทางออกไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเอาสแตนมาสองตัวลุมตีปิดข้างอีกไอ้เหี้ยกูหลบยังไงวะ
เดินประกบ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ไอ้ผีนี่มันยิงนัดเดียวหายใช่ไหม
อืม
แป๊บนะแป๊บนะ รู้สึกว่าหมา มันจะมีประโยชน์กว่าหัวกะโหลกไอตอนที่
อย่าเอาหมามาเลี้ยงหักไปยิงระเบิด
มันเดินข้างล่าง
ไปยิงระเบิด
อ๋อจะยิงระเบิดละ ถ้างั้นก็เอาอันนี้มา
แต่เอามาก็ได้หมามันถึกแหละหมาโดนเขายิงสมนั้นก็ค่อยตาย
หัวกะโหลกมันจะยิงได้ตอนมันลอยอยู่ข้างบนอ่ะ
มันตีตัวปกติได้เหมือนกัน
ได้มันตีไอตอนเดินอยู่กับพื้นได้มา แต่พอมันบินปุ๊บหมามันบินตามไม่ได้ไง
ไม่หัวกะโหลก
มา เอาปืนกลไปยิงไอ้ วิญญาณละ รู้สึกว่า ปืนทีละนัดมันไม่ทันใจ ไป
ไอ้ชื่อหน้ากู
ไอ้เชี่ย เอ้ย แล้วทำไมมันยิงไอ้พวกนี้ไม่ได้อ่ะไอ้พวกวิญญาณอ่ะ
วิญญาณนี้มันยิงไม่ได้มันจะไม่ต้องวิญญาณอีกตัวหนึ่ง
แย่ที่สุด
โอ้ กด skill ผิดไอ้เหี้ย
ต้องช่วยไปเกม โอ้โหยิงสวนที่ตาย
อ๋อ
เป็นไรวะเมื่อกี้ยังทุบเกมอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
กลับหลังแล้วกูตกไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันขึ้นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปปลุกก๊อฟแล้วแหละ เราขอโทษ
ตายด้วยเนี่ย
ไปเลยโรมิโอมันกำลังจะปล่อยแฟต
ข้างเสาอะเกม นั่นแหละ
อ่า
มันอยู่หลังเสาเนี่ยมันอยู่หลังเสาต้นนี้แหละ
ไม่เกมแค่จริงลูกน้องมันลูกน้องมา
โอ้โหเกม ว้า กูเกลียดจังเลยเนี่ยไอ้สแตนเนี่ย เฮ้ยมันว่าไป <laughs> เกมมันว่าไป
เฮ้ย
<laughs> เออ เออ
มันจึงตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี
เฮ้ยทำไมเขาบักเห็นตัวบอสตลอดเวลาวะ บักเห็นตัวบอสเป็นสีขาวตลอดเลย
จุกกูก็
ไอ้เหี้ย ก๊อปดึง
เกมอยู่
มันติดไฟเปล่าวะ โอ้ย
เชี่ยกูดิฟหลบแล้วหลบไม่พ้น
โอ้ยสัตว์ยิงกระสุนสวนมาด้วย
สปอร์
เออมันยิงกระสุนสวน
ว้ายเหี้ยนี่ใครไปยิงลูกน้องมันวะเมื่อกี้
มาแล้วเกล ชุบกันรัวๆ
มันจะตีมึง
กูเผาหน้าแม่งเลย
ตอนนั้นยังไม่ตามมาบอสแต่ลูกน้องไปเลยนะตามแม่ง ปืนยิงมันใช่ไหมลูกน้องเนี่ย
ไม่ปืนไม่ได้ยิง
ไม่สูมาจากไหน
ไอ้ก๊อฟยิงเดี๋ยวเมื่อกี้
ไม่ตอนที่เกมช่วยไปกอล์ฟอ่ะแล้วใครยิงมันยิงนั่นน่ะลูกน้อง มันไม่มี
หมาปืน
มันอยู่กับกู หมาแท้ มันอยู่ตรงไหนวะ
มีปะ
นี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี้หรือเปล่า
หลังเสาต้นนี้
ไหนวะ
เฮ้ยอย่าให้มัน
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยนี่หมาวิ่งตามหมาวิ่งตาม
ไม่ใช่กูไม่
โอ้
เฟิร์สโดนอะไร
รู้เลย
โอ้ยมันอิมบอร์ด มาดิสัตว์
บอกข้างหลัง
โอ้สแตน
ไอ้เหี้ยกู อยู่ในมุมอับอ่ะ
กูนี่อยู่มุมสแตนแหละ
ปืนเกมที่ปืนก๊อปหาตัวจริง
เกมมาชุบปืน
หาตัวจริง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 ไป หายแล้วเฟิร์สชิบหายแล้วเฟิร์สชิบหายแล้ว เฟิร์สเกมชิบหายแล้ว
เกมมันหมดแล้วเกมก๊อปยิงตัวจริงให้เจอ
ไหนวะแต่จริง
ก๊อปยิง
แล้วมึงจะดึงมันมาทำไม
อย่าระเบิดอย่าระเบิด
จะตายแล้ว เออเรียกหมา เปิดไฟ ไงสามตัวเลยสแตน มันอยู่ที่กู
คือไง
มาอยู่เกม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 ช่วยช่วยช่วย
เจ็บ ไหนเกมมันอยู่ไหน
อยู่นี่ วิ่งหนีไป้
โอ โอ้กระสุนอัดหน้า
โอ้ยเหี้ย มันโดด สองสเต็ปอะ
โอ้ย
ข้างหลังเกม
ไอ้ตะปอมันวิ่งได้เลยเหรอ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามานี่เร็วมันอยู่ข้างหน้ากูไปถ่ายไปแล้ว
มาละมาละมาละ มันน่าจะขึ้นไปข้างบน เหลือดราก้อนฉาดอันเดียวเองนะ
ยิงตัวยิง เกมยิงนะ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 เกมยิง
เออ
ตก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 
คาทูมคาเคโนจิโรจิสึเงย
อ้าว
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูโดนไฟเผา
<laughs>
กิจกูไอ้เหี้ยก๊อฟไม่ชาปนกิจกูเกม
เผาแบบไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้
ก๊อฟเอ้ย ไอ้เหี้ยมาก เหี้ยก๊อฟ
คาทูม
ชาปนกิจเลยไอ้สัสกูแม่ง
กระถาไฟไงล่ะตระกูลอุจิฮะ
ไอ้เหี้ย
ชาวพนักกิจ
ได้ของอะไร
แม่งใช้คุ้มจริงๆไอ้ดากอนชาร์ดเนี่ย
Dream
เหนื่อยวะ
ได้หน่อย
Weapon มอส
ตะโกนจนเหนื่อย
ไอ้เหี้ย เครียดเลย
กูตะโกนจนเหนื่อย
โอ้ เหี้ยบอสตัวนี้แม่งสู้ยากจังวะ
เอาละฮะก็ขอจบตอนแต่เพียงเท่านี้นะฮะส่วนถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะฮะแล้วเจอกันบ๊ายบาย
Waiting and always hesitate.